ลาแล้วลุงตู่ส่องทะเบียนเบนซ์ส่วนตัวเคยออกรางวัลมาแล้วสี่ครั้ง ลาแล้วลุงตู่ส่องทะเบียนเบนซ์ส่วนตัวขับไหว้ศาลพระภูมิเคยออกรางวัลมาแล้วสี่ครั้ง วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นวันสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยก่อนที่จะมีการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ในรัฐฐานของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ข่าวรายงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ได้นั่งรถเบนซ์ส่วนตัวทะเบียนยค หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด กรุงเทพมหานครเดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลโดยถือฤกษ์ เก้านาฬิกาเก้านาทีจอดรถที่หน้าศาลพระภูมิเจ้าที่ก่อนจะสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่และศาลตาศาลยายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมทักทายสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ พลเอกประยุทธ์เปิดเผยหลังสักการะศาลพระภูมิอยู่ครู่ใหญ่ว่าตนอธิษฐานให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นนายกยังทำงานอยู่จนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะได้ถวายสัตย์ปฏิญาณก็อย่างนั้นไงถึงได้ลาวันนี้ฉันยังทำงานอยู่นะก็เดี๋ยวเขียนหนังสือข้างนอกวันนี้ขอให้เป็นวันดีๆก็แล้วกันและวันนี้เป็นวันพระด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่และข้าราชการต่างจะนำเลขทะเบียนรถยนต์ส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์ไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลในงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยจากการตรวจสอบพบว่าหมายเลขทะเบียนรถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหมายเลข หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เคยออกรางวัลมาแล้วถึงสี่ครั้ง ได้แก่ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลขสิบแปด งวดประจำวันที่หนึ่งและสามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลขแปดสิบเอ็ด งวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลขสิบแปด เปิดประวัติแอนนภาพรหมอลำสาวดาวรุ่งประถมบันเทิงศิลป์จากไปไม่มีวันกลับ เปิดประวัติแอนนภาพรประถมบันเทิงศิลป์หมอลำสาวดาวรุ่งวัยสิบแปดปีประสบอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำเสียชีวิตจากไปไม่มีวันกลับ จากกรณีข่าวเศร้าของวงการเพลงหมอลำเมื่อนางเอกหมอลำดาวรุ่งแอนนภาพรหรือแอนพรประถมวัยสิบแปดปีของคณะประถมบันเทิงศิลป์ประสบอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำเสียชีวิตสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้ครอบครัวและคนในวงการเพลงหมอลำเป็นจำนวนมาก สำหรับประวัติของแอนนภาพรเป็นน้องสาวของเอมสุดารัตน์เป็นคนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้รับงานร้องเพลงทั้งในจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์รวมถึงนครราชสีมาทั้งคู่เพิ่งเปิดตัวขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์ครั้งแรก สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเอมและแอนเป็นนักร้องรับจ้างและเดินสายประกวดได้มาสมัครและเทสเสียงกับคุณพ่อดับสอประถมบันเทิงศิลป์และได้เป็นหมอลำดาวรุ่งของคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ทั้งพี่และน้อง พลอวิทย์การันตีสุทินคลังแสงคนเก่งทำงานร่วมกับเหล่าทัพได้ พลอวิทย์การันตีสุทินคลังแสงคนเก่งทำงานร่วมกับเหล่าทัพได้หากมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยันบิ๊กป้อมสุขภาพร่างกายจิตใจแข็งแรงดี วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบหก ที่มูลนิธิโอลิมปิกแห่งประเทศไทยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาอดีตประธานยุทธศาสตร์และสมาชิกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการลาออกจากตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์และสมาชิกพรรคพลังประชารัฐว่าอยากมาดูแลงานด้านกีฬาอย่างเต็มตัว เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้มีชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกวิทย์กล่าวว่าไม่รู้เหมือนกัน โดยส่วนตัวก็ไม่อยากเป็นอยู่แล้วและเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ใช่โควต้าของพรรคพลังประชารัฐ เมื่อถามย้ำว่ากรณีเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นโควต้าส่วนกลางและมีชื่อพลเอกวิทย์ในช่วงแรกหรือไม่พลเอกวิทย์กล่าวว่าตนก็ไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกัน ส่วนกรณีที่คนในพรรคพลังประชารัฐแสดงความเห็นหากพลเอกวิทย์นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะไปตัดโควต้ารัฐมนตรีอื่นของพรรคนั้นพลเอกวิทย์กล่าวว่าตอนนี้แค่การจัดตั้งรัฐบาลก็ยุ่งมากพออยู่แล้วเพราะมีหลายพรรคทุกคนก็ต้องการเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแต่ตอนนี้ต้องดูว่าจะทำอย่างไรให้สามารถตั้งรัฐบาลได้ก่อน โดยส่วนตัวมองว่าอยากให้ประเทศเดินหน้าก่อนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนั้นค่อยว่ากัน เมื่อถามว่าที่ระบุว่าไม่อยากอยู่ขวางหูขวางตาคนนั้นพลเอกวิทย์กล่าวว่าไม่ขอเอ่ยชื่อให้ดูกันเอาเองจึงเลือกที่จะลาออกและมาทำงานด้านการกีฬาดีกว่าส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ทักท้วงอะไรหรือไม่นั้นตนขอยืนยันว่าก็ไม่มีอะไรท่านบอกว่ามาอยู่ตรงนี้จะได้มีเวลา พลเอกวิทย์กล่าวว่านายสุทินคลังแสงที่มีชื่อนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะทำหน้าที่ได้เพราะที่ผ่านมาก็มีพลเรือนนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลายคน เมื่อถามว่าแต่นายสุทินไม่ได้นั่งควบเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเหมือนคนอื่นๆจะเกิดปัญหาในการทำงานหรือไม่พลเอกวิทย์กล่าวว่าเชื่อว่าคงไม่ลำบากเพราะนายสุทินก็เป็นคนเก่งและจะไม่มีปัญหาในการทำงานประสานงานร่วมกับเหล่าทัพส่วนใหญ่ก็คงจะทำหน้าที่ในเรื่องของการผลักดันนโยบายขณะที่เหล่าทัพก็สนองตามนโยบาย เมื่อถามถึงสุขภาพร่างกายและจิตใจของพลเอกประวิตรในช่วงนี้พลเอกวิทย์กล่าวว่าพลเอกประวิตรไม่มีอะไรเลยท่านเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเหลือเพียงแต่กำลังขาที่อ่อนแรง